คุณกำลังรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือไม่ มีสิ่งต่างๆที่ทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่หรือเปล่า คุณรู้สึกสงสารตัวเองอยู่เนืองๆหรือไม่ ถ้างั้น หนังสือเล่มนี้มีทางออกที่คุณต้องการ มันจะสอนให้คุณเผชิญหน้ากับความกลัว และนำอำนาจและความกล้าหาญกลับมาไว้ในมือ เพื่อคุณจะได้เปลี่ยนแปลงและเข้มแข็ง นำคุณไปสู่หนทางแห่งความสุขและความสำราญใจ อะไรคือสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง เราทุกคนเกิดมามีระดับแห่งความกล้าหาญอยู่ในตัว และก็มีพื้นที่เพื่อรองรับ พัฒนา และปรับปรุงตัวอยู่เสมอ และนี่คือ 13 ข้อที่คนมีสภาวะจิตใจเข้มแข็งจะไม่ทำเด็ดขาด ข้อที่ 1 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่มานั่งเสียเวลารู้สึกแย่ไปกับตัวเอง บางครั้งในชีวิตของคนเราก็เกิดเรื่องราวต่างๆมากมาย และมันก็ไม่จำเป็นจะต้องนำเอามาเป็นข้ออ้าง เพื่อให้เราล้มเลิกในสิ่งที่เราต้องการจะทำ ทุกคนต่างก็ประสบพบเจอความเจ็บปวดและเสียใจ และความเศร้าโศกก็เป็นเรื่องปกติ แถมยังทำให้สุขภาพใจแข็งแรงขึ้นด้วย เพราะเมื่อเวลาผ่านไป คุณจะมีภูมิต้านทานมากขึ้น แต่ถ้าหากว่าคุณยังรำลึกถึงอดีต โหยหาในสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว นั่นคือการทำลายล้างตัวเอง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม ก็ขอให้รู้ไว้ว่าณปลายทาง มันยังคงมีแสงสว่างลอดมาเสมอ ถึงแม้มันจะริบหรี่ก็ตาม มันเป็นการดีที่เราได้เรียนรู้ว่า ความเศร้าโศกเสียใจนั้น เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต หากเราคิดว่าคนอื่นทำไมได้ดีกว่าเรา นั่นคือสิ่งที่ทำลายความสุขของเรา การนั่งสงสารตัวเองทำให้เราไม่ได้ใช้ชีวิตได้เต็มประสิทธิภาพ มันทำให้เราเสียเวลาชีวิต เพราะการรู้สึกแย่กับการกระทำของตัวเองในเรื่องที่ผ่านมาแล้ว และไม่สามารถแก้ไขอะไรได้แล้วนั้น มันต้องใช้พลังงานมหาศาล และมันก็ไม่ได้ช่วยให้เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ใดๆได้เลย มันทำให้ความคิดในเชิงลบทวีคูณมากขึ้น หากว่าเราถือมันไว้แน่น การรู้สึกแย่กับตัวเอง ก็จะทำให้เราคิดไปถึงความเหงาและความโกรธ แล้วมันก็จะกลายเป็นคำทำนายแก่โชคชะตาของตัวคุณเอง เมื่อเวลาที่คุณรู้สึกเสียใจกับตัวเอง คุณมักจะไม่ได้นำศักยภาพของตัวเองมาใช้ ผลลัพธ์ก็คือ คุณก็จะประสบกับปัญหาที่มากขึ้น และทำให้ความล้มเหลวของคุณขยายออกไป มันทำให้ความสัมพันธ์แย่ลง เพราะคนที่มักบ่นพร่ำเกี่ยวกับความต้อยต่ำด้อยค่าของตนเองนั้น เป็นคุณลักษณะของคนที่ไม่น่าเข้าใกล้ การพร่ำบ่นเกี่ยวกับสิ่งเลวร้ายในชีวิตทำให้คนที่อยู่รอบข้างของคุณอยากจะถอยห่าง คุณจำเป็นต้องเข้าใจว่า คนเราทุกคนก็ประสบพบเจอกับความเจ็บปวดและเสียใจด้วยกันทั้งนั้น และการเผชิญหน้ากับมันก็คือทางออก และจะทำให้เราเข้มแข็งขึ้น ข้อที่ 2 คนที่มีสภาวะจิตใจเข้มแข็ง จะไม่ยอมตกเป็นเหยื่อ หรือให้สถานการณ์ต่างๆมามีอำนาจเหนือตัวเอง ในสังคมของเรา มักจะมีคนต่อต้านเราอยู่เสมอ มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ พวกเขาเหล่านั้นอาจจะปฏิบัติต่อเราอย่างเลวร้าย ล่วงล้ำและทำให้คุณเคืองใจ มันบ่อนทำลายอำนาจของคุณ และทำให้คุณวิตกกังวลอย่างไม่ต้องสงสัย เป็นเรื่องปกติ ที่มนุษย์เราเมื่อเวลาโดนจุดชนวน ก็อยากจะโต้ตอบกลับ แต่การอุทิศเวลาและพลังงาน เพื่อหล่อเลี้ยงอารมณ์ด้านลบนั้น มันไม่ดีต่อสุขภาพ เนื่องจากคุณให้อำนาจเหนือพวกเขาในการควบคุมปฏิกิริยาต่ออารมณ์ของคุณ และมันจะมีประสิทธิภาพอย่างมาก เมื่อพวกเขาทำให้คุณฟิวขาด เพราะฉะนั้นแล้ว ทางที่ฉลาดและพึงปฏิบัติคือ เมื่อเวลาที่มีใครพยายามจุดชนวนแก่คุณ คุณไม่จำเป็นต้องโพล่งใส่กลับ เพราะพวกเขาก็อยู่ภายใต้อำนาจมืดของความคิดที่ตกต่ำ ปล่อยให้พวกเขาขุดหลุมฝังตัวเอง ความคิดลบในหัวจะดึงพวกเขาลงเหวเอง เพราะคู่ต่อสู้ที่แท้จริงของคุณคือ ความคิดลบ ไม่ใช่คนจุดชนวน เพราะฉะนั้น คุณไม่จำเป็นต้องลงไปเล่นเกมกับความคิดลบ และเมื่อนั้น อำนาจถึงจะตีกลับเหมือนบูมเมอแรง คนเขวี้ยงอะไรออกไป ก็ได้อันนั้นกลับมา ไม่ต้องเอาตัวเองไปรับแทน การต่อกลอนไม่ใช่เรื่องดี เพราะเสียเวลาเสียพลังงานเสียกำลังใจ คุณต้องหันเหพลังงานของคุณ ทำในสิ่งที่มีค่าต่อคุณ งานของคุณ การเงิน ครอบครัว สุขภาพ คนที่คุณรัก เพราะความคิดลบมักจะเป็นศัตรูตัวร้ายที่มีอำนาจเหนือคุณเสมอ มันจะทำให้ความสัมพันธ์คุณแย่ มันทำให้คุณอ่อนไหวง่าย มันทำให้คุณเสียความมั่นใจ มันทำให้คุณไม่อยากแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นแล้ว คุณอยากจะมีอำนาจเหนือมัน หรือให้มันมีอำนาจเหนือคุณ ข้อที่ 3 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่รู้สึกกลัวต่อการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เพราะมันคือการเป็นมนุษย์ แต่มันก็เป็นเรื่องยาก ถึงแม้ว่าเรารู้ว่าเราสามารถปรับปรุงชีวิตของเราได้ ถ้าหากว่าเราอ้าแขนรับมัน แต่บ่อยครั้งที่เราไม่อยากเปลี่ยนแปลง เพราะว่าความเคยชินของเรานั้น ง่ายและสะดวกสบาย และมันก็เป็นเรื่องปกติ ที่เราจะกลัวความเปลี่ยนแปลง และถ้าหากคุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงในทุกๆสิ่งด้วยตัวของคุณเอง มันจะทำให้คุณล้มเหลว คุณจำเป็นต้องยอมรับความช่วยเหลือ และการสนับสนุนจากผู้คนที่คุณเชื่อใจ และสามารถที่จะช่วยให้คุณมุ่งมั่น และยึดติดกับเป้าหมายที่คุณได้เลือกแล้ว ข้อที่ 4 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่โฟกัสไปกับสิ่งที่พวกเขาไม่สามารถควบคุมได้ มันมีเหตุผล 2-3 ประการ ที่เป็นส่วนหนึ่งในการพยายามควบคุมในทุกสิ่ง ข้อแรก มันจะทำให้คุณรู้สึกประหม่า ข้อที่ 2 มันจะทำให้คุณเสียเวลาและพลังงาน ข้อที่ 3 มันจะทำให้คุณมีความสัมพันธ์ที่แย่ลง ข้อที่ 4 มันจะทำให้คุณตัดสินคนอื่น ข้อที่ 5 คือข้อสุดท้าย คุณก็จะต่อต้านตัวเอง สำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง คุณจำเป็นต้องเรียนรู้ที่จะปล่อยบางสิ่งในชีวิตไปบ้าง เข้าใจว่าบางสิ่งนั้นอาจจะเหนือการควบคุม การถือมันไว้เจ็บปวดมากกว่าการปล่อยมือ ถ้าหากคุณเหนื่อยล้ากับข้อเสนอต่างๆที่เป็นไปได้ ที่ช่วยคุณทำงานได้ดีมากขึ้น แต่นั่นถ้าหากว่ามันทำให้สุขภาพคุณไม่ดี และมันก็ทำให้คุณเหนื่อยล้า ถึงแม้มันจะเป็นข้อเสนอที่ดีก็ตาม แต่ถ้ามันทำให้คุณเหนื่อยล้าในชีวิต ถ้าหากว่าคุณพยายามที่จะควบคุมในทุกๆสิ่งของชีวิต มันจะทำให้คุณมีแต่ความคิดลบ แล้วทำให้คุณตาบอด และทุกสิ่งที่คุณต้องการจะทำจริงๆ ก็เกินเอื้อม แล้วก็สายเกินไปเสียแล้ว ข้อที่ 5 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่กังวลเกี่ยวกับการเอาอกเอาใจผู้อื่น การให้ความสนใจกับสิ่งที่คนอื่นคิด มันจะทำให้คุณกลายเป็นนักโทษ มันเป็นเรื่องดีที่คุณจะมีบุคลิกภาพที่น่าสนใจ เป็นที่น่ายอมรับ แต่การพยายามจะเป็นคนที่ดีที่สุด แต่ข้างในเจ็บปวด เมื่อเวลาการกระทำของคุณมันมากเกินไป ในการที่คุณจะทำให้คนอื่นชื่นชอบคุณ บุคคลที่ชอบทำให้คนอื่นชื่นชอบนั้น คุณไม่จำเป็นจะต้องเอาอกเอาใจทุกคน เพราะยิ่งคุณพยายามมาก คุณจะพบเจอแต่ความทุกข์ใจ มันจะส่งผลร้ายแรงต่อชีวิตของคุณ และทำให้คุณไม่สามารถที่จะเอื้อมถึงเป้าหมายที่ได้วางเอาไว้ คุณไม่จำเป็นจะต้องสร้างชื่อเสียงของคุณ โดยการทำให้คนอื่นรู้สึกดี ไม่จำเป็นต้องตอบสนองความคาดหวังให้แก่พวกเขา ในสิ่งที่พวกเขาต้องการ คุณจะต้องเรียนรู้ที่จะพูดคำว่าไม่ เพราะถึงอย่างไร คุณก็จะได้พบเจอคนบางกลุ่ม ที่ไม่ยอมรับคำว่าไม่จากคุณได้เลย ให้เวลาและความใส่ใจในทุกๆ ครั้งที่คนอื่นต้องการ มันไม่ใช่หนทางที่คนฉลาดเขาทำกัน มันสามารถทำให้คุณเสียหายร้ายแรงต่อสุขภาพจิต สุขภาพทางอารมณ์ และสุขภาพกาย มันเป็นเรื่องปกติมาก ที่คุณต้องการจะเป็นคนดีในสายตาของผู้อื่น แต่คุณก็ต้องมีขอบเขต คุณต้องขีดเส้นให้เป็น คุณไม่สามารถที่จะทำให้ทุกคนชื่นชอบคุณ และจุดประสงค์ของคุณนั้น ก็ไม่ใช่คนที่ทุกคนทั้งโลกจะต้องชอบ เพราะถ้าหากคุณทำอย่างนั้น คุณก็จะกลายเป็นนักโทษ คุณไม่จำเป็นจะต้องรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่น สิ่งที่คุณต้องทำคือทำในสิ่งที่ตัวเองมีความสุข ตอบสนองความต้องการของตัวเองและคนที่คุณรัก คนที่มีความหมายสำหรับคุณ โดยเฉพาะคนที่พวกเขาจะส่งกลับความรักที่คุณมีให้แก่พวกเขา นั่นแหละคือกลุ่มบุคคลที่คุณควรเอาอกเอาใจ ไม่ใช่ทำพร่ำเพรื่อ ให้เรียนรู้ที่จะมีตรงกลางระหว่างการปฏิเสธว่าใช่ และการปฏิเสธว่าไม่ รู้ตัวเองว่าคุณเป็นคนเดียวเท่านั้น ที่สามารถตัดสินในสิ่งที่คุณจะพูดว่าไม่ และสิ่งที่คุณจะพูดว่าใช่ได้ ข้อที่ 6 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง ไม่กลัวที่จะรับมือต่อความเสี่ยง มีบางเวลาที่เรารู้สึกปลอดภัย และบางเวลาที่เราจะต้องเสี่ยง ไม่ใช่ว่าเราจะตาบอดเสี่ยงไปซะทุกอย่าง แต่ว่าเป็นเพราะคุณได้ชั่งน้ำหนักมาดีแล้ว ว่าอันตรายอะไรจะเกิดขึ้น และสิ่งใดที่ดีที่สุดที่จะทำมัน และคุณก็ต้องรู้ว่าคุณจะทำมันหรือเปล่า บางครั้งสิ่งที่คุณเคยทำอยู่เป็นประจำ ก็ไม่ได้มีประโยชน์ ไม่ได้หมายความว่ามันไม่ดี แต่บางทีคุณก็ต้องเปลี่ยนเส้นทางเดินบ้าง เพื่อค้นหาสิ่งใหม่ๆ มันเป็นเรื่องปกติที่เราจะหวาดกลัว แต่ก็อย่าให้สิ่งนั้นหยุดคุณจากสิ่งที่คุณต้องการจะทำ และนำความฝันมาสู่ความเป็นจริง การเปลี่ยนแปลงไม่ได้หมายความว่า คุณจะต้องละทิ้งในสิ่งที่คุณทำอยู่เป็นประจำ บางครั้งคุณจำเป็นต้องทำอะไรใหม่ๆ เพื่อจะเปิดโอกาสให้แก่การมีชีวิตของคุณ เริ่มทำมันซะ การลงมือทำเสริมสร้างอารมณ์คุณ ด้วยความคิดที่เป็นขั้นเป็นตอน เสริมสร้างความแข็งแกร่งของตนเอง และการคำนวณความเสี่ยง มีแต่จะทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น คำนึงถึงประสิทธิภาพและผลประโยชน์ ความสำเร็จจะไม่เดินทางมาหาคุณ คุณจะต้องวิ่งเข้าหามัน และไขว่คว้ามาเอง เพราะการย่างก้าวไปสู่สิ่งที่เราไม่รู้นั้นมีความเสี่ยง แต่ถ้าหากว่าเราได้คำนวณถึงความเสี่ยง ต้นทุน และสิ่งที่คุณจะได้รับ มันก็จะเป็นหลักสูตรแห่งความสำเร็จ เพื่อให้คุณได้เอื้อมถึงความฝัน และทำเป้าหมายของคุณให้เป็นจริง ข้อที่ 7 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่จมปลักอยู่กับอดีต ความรู้สึกผิดละอายและเคืองโกรธ คือความรู้สึกอย่างหนึ่งที่ทำให้คุณจมปลักอยู่กับอดีต จิตใต้สำนึกของคุณจะคิดว่า ถ้าหากว่าฉันทุกข์ทรมานอยู่กับอดีตมากพอ มันจะช่วยฉันสามารถให้อภัยตัวเอง ซึ่งจริงๆแล้ว คุณก็ไม่รู้ว่าลึกๆข้างใน คุณไม่เชื่อว่าตัวเองสามารถมีความสุข การละทิ้งในสิ่งที่อยู่ในอดีต และก้าวไปข้างหน้านั้น มันเป็นสิ่งที่อยู่นอกเหนืออาณาเขต และโดยธรรมชาติของมนุษย์ จะกลัวในสิ่งที่พวกเขาไม่รู้ พวกเขาต้องการสิ่งต่างๆให้เป็นเหมือนเดิม แต่มันก็ไม่สามารถทำอย่างนั้นได้ และมันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องทนทุกข์ทรมานต่อไป ซึ่งไม่ได้ช่วยส่งเสริมให้สุขภาพของคุณดีขึ้น หากคุณมัวแต่จมปลักอยู่กับอดีต อดีตก็คืออดีต เมื่อมันผ่านไปแล้ว มันก็จำเป็นที่จะต้องอยู่ในที่ของมัน คุณควรจะละทิ้งอดีตไปซะ เพราะมันไม่ได้ช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคง ฉะนั้นการกระทำของคุณที่คุณจะต้องจัดการเดี๋ยวนี้คือ เลิกสนใจอดีตของคุณ ความรู้สึกผิดและละอายในสิ่งที่ได้เกิดขึ้นไปแล้วในอดีต มันไม่ได้มีความหมายสำหรับคุณเลยณเวลานี้ นอกเสียจากว่า คุณจะเลือกอดีต การอยู่กับปัจจุบัน มุ่งหน้าไปกับเป้าหมาย ตั้งใจที่จะแก้ปัญหาที่อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่ปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วในอดีต ที่ไม่สามารถแก้ไขอะไรได้ อย่าให้ปัญหาในอดีตมาทำร้ายปัจจุบันของคุณ มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตของคุณดีขึ้นเลย ข้อที่ 8 คนที่มีสภาวะจิตใจเข้มแข็ง จะไม่ทำผิดซ้ำซ้อน มนุษย์เรามักจะทำผิด เพราะมันเป็นเรื่องปกติ มันมีบางอย่างที่เราเลี่ยงไม่ได้ที่จะสัมผัส และประสบพบเจอ และเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเลือกทางไหน แต่ความงามของการทำผิดพลาดคือ การได้รับบทเรียนอันล้ำค่า ที่เราไม่สามารถหาได้จากห้องเรียน และเราก็สามารถเรียนรู้ได้จากมัน ความผิดพลาดบางครั้ง มันก็เป็นบททดสอบ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ถูกต้องที่เราควรจะทำหรือไม่ และเมื่อเวลาที่เราปฏิเสธความผิดพลาด และยืนกรานเพราะความยโสของตัวเอง คุณจะพบว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่สามารถเข้าใจความเป็นจริง และเรียนรู้บทเรียนจากมันได้เลย และนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไม คุณถึงทำผิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะคุณไม่ยอมเรียนรู้ จ้องหองแถมอวดดี ยอมรับในความผิดของตัวเอง และเรียนรู้จากมัน และทบทวนวิธีการที่จะช่วยให้สถานการณ์ที่นำไปสู่ความผิดพลาดนั้น ว่าวิธีไหนทำแล้วออกมาได้ผล การสร้างแผนผังความประพฤติใหม่ แทนความประพฤติที่คุณเคยทำมาก่อน จดจำป้ายสัญญาณต่างๆ เพื่อเตือนว่าคุณกำลังกลับไปสู่หนทางเก่าอีกหรือไม่ หาวิธีรับผิดชอบชีวิตของตัวเองให้ได้ ไม่กล่าวโทษผู้อื่น และความผิดพลาดเดิมๆก็จะไม่เกิดขึ้นซ้ำซ้อน ข้อที่ 9 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่อิจฉาคนที่ประสบความสำเร็จ คนบางจำพวกมักจะมีในสิ่งที่คุณไม่มี และมันก็เป็นเรื่องปกติที่จะอิจฉาเพราะคุณคือมนุษย์ แต่ว่าอารมณ์ที่เป็นพิษของความขุ่นเคือง จะขัดขวางการเติบโตของความแข็งแกร่งทางจิตใจของคุณ เนื่องจากคุณเสียพลังงานมากไป กับความคิดที่ขมขื่น เครียดและทนทุกข์ทรมานกับความสำเร็จของคนอื่น คุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่น ซึ่งเกิดการคิดที่ไร้เหตุผล และในที่สุดจะนำไปสู่พฤติกรรมที่ไร้เหตุผลด้วย คุณจำเป็นจะต้องสำนึกว่า กว่าที่พวกเขาจะประสบความสำเร็จนั้น คุณไม่รู้จริงๆว่าพวกเขาได้ผ่านอะไรมาบ้าง คุณไม่จำเป็นจะต้องไปแข่งกับใคร นอกจากแข่งกับตัวคุณเอง เพราะยิ่งคุณต้องการแข่งขันกับพวกเขามากเท่าไหร่ คุณก็จะโกรธแค้นพวกเขา ความรู้สึกที่แค้นเคืองก็จะมีมากขึ้นเท่านั้น นอกจากคุณจะเลือกที่ไม่แข่งขันกับคนอื่นแล้ว คุณควรที่จะสร้างการติดต่อสานสัมพันธ์ หยุดใส่ใจกับความสำเร็จของคนอื่น ไม่ต้องไปคร่ำเครียดกับการแข่งขัน และให้หันมาสร้างความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นให้แก่ตัวเอง ใส่ใจกับตัวเอง ข้อที่ 10 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่ย่อท้อต่อความล้มเหลว ผู้คนยอมแพ้เพราะพวกเขารู้สึกว่า พวกเขาไม่สามารถที่จะสำเร็จได้ หลังจากที่พวกเขาพ่ายแพ้กับความล้มเหลว แต่บางคนยิ่งแพ้ก็ยิ่งเป็นแรงจูงใจ และบางกลุ่มบ่อยครั้งที่ความพ่ายแพ้มาจากเหตุผลหลายๆอย่าง หนึ่งในเหตุผลนั้นก็คือ ความกลัว กลัวที่จะพยายามใหม่ และล้มเหลวอีกครั้ง แทนที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านั้น พวกเขาก็จะเลือกที่จะหลีกเลี่ยงกับความเสี่ยง ไม่กล้าเสี่ยง เพราะกลัวความล้มเหลว พวกเขาจะหลบซ่อนตัว และปฏิเสธหาข้ออ้างต่างๆ และมันก็จะกลายมาเป็นสิ่งที่บ่งชี้ความเป็นเรา คุณใช้เวลาและพลังงานไปกับการหาข้ออ้าง เพราะความกลัว หลังจากนั้นเราก็ใช้เวลาในการจมปลักอยู่กับความล้มเหลวในอดีต บ่อยครั้งความกลัว มันจะทำให้จิตใจของเราไม่อยากพยายามที่จะทำอะไร หลังจากที่พวกเราได้ล้มเหลวแล้ว อย่างไรก็ตามไม่ใช่ทุกคนที่จะแชร์ความกลัวเดียวกัน เกี่ยวกับความล้มเหลว บางคนก็กังวลเกี่ยวกับการทำให้คนรักเสียใจ ทำให้คนรักผิดหวัง และบางคนก็อาจจะกังวลว่า พวกเขาไม่เข้มแข็งมากพอ ที่จะรับมือกับความล้มเหลวอีกครั้ง แต่ถ้าหากว่าคุณปรารถนาที่จะประสบความสำเร็จจริงๆแล้วล่ะก็ คุณจำเป็นจะต้องมีความคิดที่เป็นบวก และทัศนคติที่ดี เผชิญหน้ากับความกลัวของความล้มเหลว และพยายามอีกครั้ง แล้วถ้าลองสักตั้งแล้วมันไม่สำเร็จ ก็ต้องปล่อยมันไป ข้อที่ 11 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่กลัวต่อการอยู่ลำพัง ผู้คนมากมายหลายคนไม่เชื่อว่า การอยู่ตามลำพังจะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น มีสิ่งหนึ่งที่กล่าวว่าการอยู่คนเดียวไม่ดี และการรายล้อมไปด้วยผู้คนนั้นเป็นสิ่งที่ดี มันกดดันให้เราออกไปเผชิญกับสังคม และเราก็อัดแน่นตารางของเราไปด้วยการพบปะสังสรรค์ สิ่งนี้ไม่ถูกต้องเสมอไป จริงอยู่มนุษย์เราเป็นสัตว์สังคม แต่บางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องการเวลาเป็นส่วนตัว คุณไม่จำเป็นที่ต้องหวาดกลัว เมื่อเวลาที่คุณต้องการเวลาห่างไกลจากผู้คน การอยู่คนเดียวกับความคิดของคุณส่วนมาก มักจะสร้างประโยชน์แก่คุณ บางครั้งก็อาจเป็นไปได้ว่า คุณกลัวที่อยู่อย่างโดดเดี่ยว และบางครั้งคุณก็ไม่สามารถที่จะจินตนาการได้เลยว่า คุณจะอยู่ได้อย่างไร โดยปราศจากผู้คนที่อยู่รอบข้างคุณ แต่มันก็จำเป็นอย่างยิ่ง และสำคัญมากๆด้วย ที่คุณจะต้องหาเวลาให้กับตัวคุณเอง คุณอย่าคิดว่าการอยู่คนเดียวนั้น ไม่ได้ช่วยทำให้คุณก้าวเดินไปข้างหน้า แต่มันเป็นสิ่งหนึ่งที่ช่วยทำให้คุณสุขภาพดีขึ้น ดังนั้น พยายามหาเวลาที่จะหลีกเลี่ยงกับความวุ่นวาย เพื่อให้ร่างกายได้พักผ่อน คิดทบทวนเกี่ยวกับเป้าหมายของคุณ คุณอาจจะนั่งสมาธิ อ่านหนังสือ หรือทำอะไรก็ตามที่เป็นงานอดิเรก ข้อที่ 12 คนที่มีสภาวะจิตใจเข้มแข็ง จะไม่เรียกร้องอะไรจากโลกใบนี้ ทุกคนต้องการความยุติธรรม เท่าเทียมกัน ในการเป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์ มีผู้คนบางจำพวกที่เป็นพวกนับถือตัวเองอย่างสมบูรณ์ พวกเขารู้สึกดีและรู้สึกเบิกบานใจ เมื่อเวลามีคนบอกว่าไม่ควรทำอย่างนี้ อย่างนั้น คนเหล่านี้มักจะคาดหวังว่าตัวเองมีหนทางของตัวเอง และนี่คือสิ่งที่ผิด ไม่มีใครสามารถที่จะทำอะไรได้ตามอำเภอใจ เพราะโลกของเราอยู่ก่อนหน้าคุณ การมีอภิสิทธิ์ มันก็ไม่ดีเช่นกัน แต่ว่าบ่อยครั้งที่เราจะพัฒนาความรู้สึกของการเคืองโกรธต่อคนที่คิดว่าพวกเขามีอภิสิทธิ์ และมันก็ทำให้คนรอบข้างถอยห่างคุณ เพราะไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนที่มีความคิดขมขื่นแบบคุณ คุณต้องมีความเห็นอกเห็นใจ ไม่เห็นแก่ตัว และรู้ว่าไม่มีอะไรเป็นได้ดังที่ใจเราต้องการทั้งหมด ใส่ใจเกี่ยวกับการให้ ไม่ใช่แค่การรับเอาอย่างเดียว เอาชนะตัวเองให้ได้ และขับเคลื่อนตัวเองไปข้างหน้า ข้อที่ 13 คนที่มีสภาวะจิตใจที่เข้มแข็ง จะไม่คาดหวังผลสำเร็จในชั่วข้ามคืน ความอดทน ความเพียร และการกระทำอย่างต่อเนื่อง ผสมผสานกันอย่างลงตัวออกมา เพื่อเป็นความสำเร็จ ความคืบหน้าไม่ชัดเจนเสมอไป และการเปลี่ยนแปลงมักจะไม่เกิดขึ้นในทันที มันมีขั้นตอนและกระบวนการที่ต้องใช้เวลา บางครั้งไม่ใช่เพียงแค่เวลาที่คุณใส่มันลงไป หรือรอคอย แต่เป็นการทำงานที่คุณอุทิศให้กับมัน เพื่อไปหาผลลัพธ์ที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ เราจำเป็นจะต้องยอมรับว่า เราไม่สามารถได้ในสิ่งต่างๆโดยทันควัน และวิธีที่รวดเร็วที่สุดนั้น ก็ไม่ใช่ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดเสมอไป และการคาดหวังในการจะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็ว มันจะทำให้คุณพบเจอกับความล้มเหลว จะทำให้ตาบอด ไม่สามารถมองเห็นโอกาสใหม่ๆได้เลย มีบทหนึ่งที่พูดว่า ความอดทนคือคุณธรรม มันอาจจะเก่า แต่มันก็เป็นความจริง การไม่มีความอดทน จะนำไปสู่ความก้าวร้าว ความเครียด คุณไม่จำเป็นจะต้องกดดันตัวเอง และการดำเนินชีวิตของคุณที่จะทำให้ผู้คนรอบข้างออกห่างจากคุณ ความสำเร็จไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วข้ามคืน การคาดหวังผลลัพธ์ เพื่อให้ได้ดั่งใจนั้น มันคือสัญลักษณ์ของความไม่มีน้ำอดน้ำทน คุณดูถูกความสามารถของตัวเอง ในทางกลับกัน คุณควรที่จะประเมินว่า การเปลี่ยนแปลงจะใช้เวลานานแค่ไหน สร้างความคาดหวังและจดจำกระบวนการบางครั้งก็ช้า เพราะมันเป็นหนทางเดียว ที่จะช่วยให้คุณเตรียมพร้อมสำหรับอนาคต